学泰文文具文具เครื่องเขียน เครื่องเขียน เครื่องเขียน 铅笔ดินสอ ดินสอ ดินสอ 笔ปากกา ปากกา ปากกา 原子笔ปากกาลูกลื่น ปากกา ลูกลื่น ปากกาลูกลื่น 毛笔字พู่กันจีน พู่กันจีน พู่กันจีน จีน就是中国铅笔盒กล่องดินสอ กล่องดินสอ กล่องดินสอ 纸กระดาษ กระดาษ กระดาษ 纸张แผ่นกระดาษ แผ่นกระดาษ แผ่นกระดาษ 信纸กระดาษเขียนจดหมาย กระดาษเขียนจดหมาย กระดาษเขียนจดหมาย 信封ซองจดหมาย ซอง จดหมาย ซองจดหมาย 墨汁น้ำหมึกจีน น้ำหมึกจีน น้ำหมึกจีน 油墨หมึกพิมพ์ หมึกพิมพ์ หมึกพิมพ์ 书หนังสือ หนังสือ หนังสือ 桌子โต๊ะ โต๊ะ โต๊ะ 椅子เก้าอี้ เก้าอี้ เก้าอี้ 尺ไม้บรรทัด ไม้บรรทัด ไม้บรรทัด 书包กระเป๋าหนังสือ กระเป๋าหนังสือ กระเป๋าหนังสือ还是可以叫说กระเป๋านักเรียน也可以，因为学生带去学校嘛，就是กระเป๋านักเรียน背包กระเป๋าสะพาย กระเป๋าสะพาย กระเป๋าสะพาย便条纸กระดาษโน้ต กระดาษโน้ต กระดาษโน้ต蜡笔สีเทียน สีเทียน สีเทียน彩色笔ปากกาสีเมจิก ปากกาสีเมจิก ปากกาสีเมจิก圆规วงเวียน วงเวียน วงเวียน 立可白 ลิควิด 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 立可带 เทปลบคำผิด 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 订书机 แม็ก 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 三角尺 ไม้บรรทัดสามเหลี่ยม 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 量角器 ไม้โปรแทคเตอร์ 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 胶水 กาวน้ำ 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 计算机 เครื่องคิดเลข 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 文件袋 ซองใส่เอกสาร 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 蜡纸 กระดาษไข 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 色带 ริบบิ้น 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 订书钉 ลวดเย็บกระดาษ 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 打孔器 เครื่องเจาะรูกระดาษ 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 打字机现在年代应该没有了吧เครื่องพิมพ์ดีด เครื่องพิมพ์ดีด เครื่องพิมพ์ดีด 电脑 คอมพิวเตอร์ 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 调色板 จานสี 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 剪刀 กรรไกร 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 削铅笔机 ที่เหลาดินสอ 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 美工刀 คัตเตอร์ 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 卷笔刀 กบเหลาดินสอ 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 本子 สมุด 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 笔记本 สมุดโน้ต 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 橡皮擦 ยางลบ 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 色铅笔 ดินสอสี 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 自动铅笔 ดินสอกด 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 白板笔 ปากกาไวท์บอร์ด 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 荧光笔 ปากกาเน้นข้อความ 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 红笔 ปากกาแดง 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 蓝笔 ปากกาน้ำเงิน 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 黑笔 ปากกาดำ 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 粉笔 ชอล์ก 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 字典 พจนานุกรม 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 词典 พจนานุกรม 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 这个两样泰国没有再分，因为一样的差不多，但是不知道为什么台湾要分，我也不懂。画笔 พู่กันระบายสี พู่กันระบายสี พู่กันระบายสี。